ค่ะ
คนไหนคนแรกเนี่ย เราจะต้องไปอยู่กับคนนั้น นี่คือใน ในใจของพี่นะ
ตอนนี้ของพี่เหมือนแจงเลยเหมือนแจงเลยแจงก็บอกว่าใครคนแรกเอาละว่าใครคนแรกเข้ามานี่แจงก็เอาคนนั้นแหละอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ เราก็เลยเราก็เลยไม่
น่ารักทุกคนแม่มดน่ารักทุกคน
ใช่ค่ะเราก็เลยไม่
อา
ไม่ ไม่ ไม่ไม่ได้ไปโฟกัสกับคนที่ทักมาทีหลัง
เลือกไม่ถูก
ก็ต้องขอโทษด้วยนะ
ค่ะ ไม่เป็นไร
เพราะว่า
ไม่เป็นไรเลย
เพราะว่าทุกคนเนี่ย
ไปทำเช่นเดียวกันดี
ทุกคนในแม่มดเนี่ยน่า น่ารักหมดเลย น่ารักๆ
อ่าดีใจ
ทุกคน ใช่ค่ะก็เลยว่าประทับใจตรงเนี้ยว่าเข้ามาแล้วอบอุ่น
<chuckles>
เพราะว่าเคยไปสมัครของ
อ่า
เอ่อ แบรนด์อื่นเนาะ เขาบอกถ้าเข้ามาแล้วเนี่ยจะจับมือทำให้สำเร็จ
อ่าฮะ โอ้
เข้ามาอยู่กับฉันเลย
ย
เดี๋ยวเข้ามาเธอซื้อสินค้าไปทานนะ ซื้อไปเสร็จปุ๊บ สมัครเสร็จปุ๊บลอยแพเลย งงมาก ก็เลยว่า โอ้โฮ มันก็เลยเข็ด
แพงด้วยแพงด้วย
ใช่ค่ะ มันก็เลย มันก็เลยเข็ด โอ้โฮ มันคือไม่อยากเจอเหตุการณ์แบบเนี้ย คือเราเข้ามาแล้วอยากจะประสบความสำเร็จเนาะ
ค่ะ
ใน อยากมีรายได้เพิ่ม เอ่อ เพิ่มเติมเข้ามาเนี่ย
ใช่
แล้วยุคเนี้ยเป็นยุคที่โควิด แล้วมันหาเงินยากด้วยไง
ถูกต้อง
มันก็เลยต้องการที่ว่าจะเลือก
ค่ะ
เลือกคนที่มาดูแลเรา แล้วก็สนับสนุนเรา ช่วยเราให้ประสบความสำเร็จใน ในธุรกิจที่เราอยากทำเนี่ย
ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจ
ค่ะ
อะ ตัดสินใจเลย แล้วเกิดอุบัติเหตุด้วย ขาพลิก ก็เลยตัดสินใจซื้อเลย แล้วมันมีช่วงโอเคที่ว่าจังหวะเข้ามาช่วงพรอเจกต์ เก้าศูนย์ศูนย์ เนาะ
ใช่
เลยตัดสินใจซื้อเลย ซื้อวัน เมื่อวันที่ สิบหก แจ็กพอตอะที่ว่าไม่ได้ถูกหวยนะ แจ็กพอตที่ว่าข้อเท้าแพลง แล้วก็พลิก แล้วก็บวม วันแรกบอกตรง ๆ นะคะว่า